สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Watch Dogs 2 นะครับผมดูการแต่งตัวของผมนะครับผมดูเหมือนไม่ใช่แฮกเกอร์ใช่ไหมล่ะโอ้โหนี่แหละมันคือการปลอมตัว มึงขำกูเหรอเนี่ยครับผมทุกคนผมเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนขำผมนะครับว่าแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยผมว่ามันเท่มากเลยด้วยแต่มัน นี่แฮกตำรวจก่อนนะผมดูไอ้นี่จะขำผมดูถ้าผมเดินมาอ่ะเฮ้ยคิดมันเมานี่หว่า เฮ้ยเนี่ยมันขำ นี่กูแฮกเงินขำออกป่ะขำออกป่ะฮะมึงขำออกป่ะ อ่ะขำไม่ออกขำไม่ออกโอ้โหโกรธเลยโกรธเลย <laughs> ไอ้โง่อย่ามาขำกู เอาล่ะทุกคน วันนี้ผมจะโชว์ skill การแฮกสุดโหดให้คุณผู้ชมดูนะครับผม นั่นๆมอง
It's about damn time!
นี่ไงกูแฮกกูแฮก นี่ไงกูแฮกกูแฮกขำกูขำกู ไม่ตลกนะเว้ยเฮ้ย เราเจอโจรมา เฮ้ยทำอะไรเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Just get lost.
อ้าวผลักกูเหรอฮะ
Behold, shit, I'll go, okay?
ทำไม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  โอเค
Woo!
บายไอเวนเล่นผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้ว ต้องแบบนี้ ปะโถมาทำแบบนี้กันไม่ได้
Go, go, go!
ทุกคนครับดูนะครับ นี่ เอ้ยอะไรนะโอ้ อยู่ดีๆก็ช็อตอยู่ดีๆก็ช็อต อยู่ดีๆก็ช็อตโอ้โหอยู่ดีก็ล่วงลงไปนอนช็อตปะโถเอาล่ะ <laughs> นี่ครับผมคือการแฮ็กของมืออาชีพอย่างผมถึงจะแต่งตัวแบบนี้ก็เถอะนะ นั่น กู warp มามึงขำกูเลย นี่ขำเหรอขำเห รอเอาตังมาเอาตังมาไอเวนเล่นตั้งนานลืมเบาเสียงเกมเสียงเกมดังขออภัยด้วยนะครับผมช่วงแรก
Could you back it up?
<laughs> โอเคเอาละ แล้วกูบอกชื่อเกมไปยังวะอันนี้นี่คือเกม Watch Dogs 2 นะครับ <laughs> โอเคจำไม่ได้ว่าบอกชื่อเกมไปหรือยังนะครับผมแต่ก็บอกแม่งตรงนี้แล้วกันเฮ้ย เอาละเห็นอะไรแดงๆไหมทุกคน นี่เขตนี้นะครับนี่เราโดดขึ้นไป ไปเอาเงินกันมันจะมีคนเฝ้าอยู่เพราะมันเป็นเขตสีแดงๆนะครับ มันเฝ้าอยู่น่าจะเป็นข้างบนนี้นะครับผมที่เงินมันอยู่ เอาละ ไปเอาเงินมา เงินคือของกูไอ้เวน <gasps> นั่นไงนั่นไงนั่นไง เจอแล้วครับผมหนึ่งคนนะครับผมแฮกเงินมันก่อนเลยแฮกเงินมันก่อนเลย อะไรพวกไม่มีอะไร ต้องการอะไรอะ
Hey, keep walking.
โอเคโอเคโอเค sorry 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 ก็เฮียแล้ว sorry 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 ก็เฮียแล้ว ปืนมา เดี๋ยวอย่าโทรแจ้งตำรวจนะมึงตายนะเข้าใจไหม อย่านะอย่านะเอาละ เราจะแฮกกล้องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล้องเป็นกล้องนู้น หาคนก่อน หาคนก่อน ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีแล้วโอเค น่าจะอยู่ข้างในกันหมดโอ้
Can I help you?
ไม่ต้อง ขอบคุณโอเค อ่ะเฮ้ย ขอโทษทีนะ มือมันลั่น <laughs> ไอเวนกูไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนเอ้ย มีกล้องอยู่ตรงนู้น แหมมาเลย มาเลย เราจะแฮกตรงนี้นะครับผมให้มันเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเต็มเลยเวนแท็กมันไว้ก่อนแท็กมันไว้ก่อน เอาละเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ช็อตไปเลย <laughs> นี่ไงโดนช็อตไปเวนเอาไม่ไปช่วยเพื่อนเนาะโอเคขอแฮกไอ้พวกนี้ก่อนเอาเงินมา เอาเงินมาเอาอะไรมาให้หมดโอเคถือว่ามีเยอะอยู่นะครับโอ้ตรงนู้นมีตรงนี้ตรงนู้นมี นี่ไงแฮกเรียกความสนใจ เข้าไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปเข้าไปเข้าไป นั่นแหละครับผมสวยงามพี่รถนี่ระเบิดเอา พี่รถแตก โอ้ เอาปืนขึ้นมาแล้ววะเอาปืนขึ้นมาแล้ววะโอ้มีข้างล่างอีก มีข้างล่างอีก โอเค ขึ้นไปได้ยังวะ แอบตรงนู้นก่อนฮึบ ฮูฮูตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ไงแฮกให้แม่ง ไฟดูดไปเลย ภาษาอะไรของมึงมึงพูดภาษาอะไรกันเฮ้อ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 เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีก็ช็อตอยู่ดีก็ช็อต เรียบร้อยเวน โอเคมีคนลงมาว่ะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเหรอหรือใคร ใครเห็น ไม่น่าจะมีใครเห็น นี่ไง ต่อยมึงลงมาอีกคนหนึ่งนี่ไงไอ้เวน หุบปากของมึงไว้ มีคนไหมวะ ขึ้นไปจะมีคนไหม มีหนึ่งคนตรงนี้เอ้าไอ้นั่นมันตื่นเว้ยไอ้นั่นมันตื่นมันโดนช็อตแล้วมันตื่น เอาล่ะทุกคน ไอ้เนี่ยแหละมันโดนผมแน่ไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละมันโดนผมแน่ แอบนี้ก่อนแอบนี้ก่อนเฮ้ยจ้าป้า เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
Party, little puta.
<laughs> ปูตา โอ้โหมึงด่ากูภาษาสเปนผสมกับภาษาอังกฤษ โอเคมีอะไรให้กูเล่นไหม นี่ไง ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม โอเค มึงเช็คตรงนู้นดิฮัลโหล กูสาทำเสียงปะโถเพื่อนเอ้ย หันมาฝั่งนี้เหรอเพื่อนอ้าว นางมาทำอะไรตรงนี้ล่ะนาง ต้องยิงแล้ววะ โอเคโอเค โอเคไอเวนกูต้องยิง ขออภัยด้วยเพื่อนต้องยิงแล้ว เอาเงินมาให้กู thank you เฮ้ยหมาเฮ้ยเฮ้ยหมา เฮ้ย หมา กลัวหมามากเลยว่ะทุกคน เฮ้ยนี่มีใต้นี้อยู่ อะไรวะลงไปดิ หมา ไอหมาเชี่ยนี่ไอหมาเชี่ย นี่มี่ขออภัยด้วยมันจะเป็นต้องทำเฮ้ยแล้วไอ้เงินตรงนั้นเอาไงวะ มันกูไม่เอาแม่งละโอเคเอามันเดียวก็พอ อย่าโลภอย่าโลภ โอ้โหไอหมาเวนแม่งกัด นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วได้เงินมาแล้วได้เงินมาสวยงามเลย แฮกไปหนึ่งทีเอาปืนเก็บก่อนเพื่อน อะไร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 ต้องการอะไรหลบไปหลบไป หลบไปหลบไปหลบไปไม่งั้นชน รถพี่ยิงเท่ๆอยู่ ฮะ มีคนขอตำรวจ มึงเรียกตำรวจเหรอใครมึงเรียกตำรวจนะฮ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 ะ ใครมึงเรียกตำรวจ ใครมึงเรียกตำรวจไอ้เวทไอ้เวท โอ้โหเรียกตำรวจแบบนี้ กูปิดเพลงยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหมอแม่งโคตร adventure แฮกประตูก่อน ไป หลบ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  ก็กูขับรถไงมึงมาเดินตัดหน้าทำไมล่ะปะโท มาถามว่าทำอะไรทุกคนครับดูอะไรนะครับ ดูนะครับผมดูให้ดีๆ โอ้ ถนนโอ้ <laughs> เละเลยโอ้โห โอ้ shit โอ้ shit โอ้สั่นสั่นสั่น โอ้โคตรแรงระเบิดมหาศาล นี่ระเบิดไงระเบิดไงระเบิดไง งงงงงงง งงงวยงงงวยงงงวยอันนี้นี่นี่นี่มีเล่นมีเล่น นี่อยู่ดีๆก็ไฟเขียว <laughs> เหมือนภาคแรกเลยโคตรจะเท่โคตรจะเฟี้ยว อ๋อต่อยกันไหมต่อยกันไหมต่อยกันไหมเฮ้ยต่อยกันต่อยกันไหมต่อยไหมต่อยไหมฮะ ฮะฮะอารมณ์เสียอารมณ์เสียกันแล้วนะอ๋อ เอ้ยอย่าเครียดไปเลยอย่าเครียดไปเลยเต้นกันหน่อย อย่าเครียดเลยอย่าเครียดเลยเต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อย
POS verified your location.
ดูตาเต้นโคตรเท่ อ๋อ เอ้ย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 เดมเฮ้ยเหมือนมีคนต่อยกัน อุ้ยเอาวะ เอาวะโอ้โหทะเลาะกันเป็นภาษาสเปนโอ้โหปัดขวาตรง
Douchebag.
อ๋อสวนไม่สวนไปโอ้ยจังหวะนี้ผลักจังหวะนี้ผลัก ผลักกลับผลักกลับเอาทำไมทำไมทำไมมึงทำไมมึงทำไม
Walking, talking Darwin Award.
เออผลักกลับอีกแล้ว เอาผลักกันไปผลักกันมาเอาวิ่งหนีเอาต่อยเขาเอาไอ้นี่ก็ไม่ต่อยคืนปะโท อะไรของมึงวะเนี่ย หลบไปดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงเอาไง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 เวน ดูมันสาวหมัดดิมันสาวหมัดใส่ผมอ่ะทุกคนสองหมัดเลย กูยิงคืนแล้วกูผิดอะไร ปืนมันยิงไปเองคุณตำรวจเอ้ยตำรวจอยู่ข้างบนตำรวจอยู่ข้างบนโดดลงไปฮึบ โอ้เจ็บนิดหน่อย นี่ไงมีโทรศัพท์ด้วยเหรอมึงอ่ะ เออช็อตช็อตช็อตเอออยู่ดีก็สั่นอยู่ดีก็ร้อนโอ้ระเบิดช็อตไปอีกทีเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ตรงนู้นมีอะไรเอ้ยทุกคนมีอะไรให้ทำอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห แม่งโคตรโหดเลย ทุกอย่าง เราแฮกได้ทุกอย่างทุกคน เรามาเล่นอะไรแถวนี้ดีกว่า แถวนี้ที่ไหนวะเนี่ย ดูมันจะมีความสุขกันมากโอ้เรามาอยู่ริมหาดทุกคน โอ้อยู่ดีก็ระเบิด <laughs> โอเค อยู่ดีก็ระเบิดอยู่ดีก็ระเบิดโอ้โหอยู่ดีก็ระเบิดมาอะไรกันครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ระเบิดหมดเลยครับเนี่ย ช็อตไปอีกครับผม เฮ้ยผมเจอหมาผมเจอหมา โอ้ยหมาน้อยนี่เราลูบหัวหมาได้ด้วยทุกคน โอ้โห
Can I scritch you? Dogs, buddy.
เจ้าหมาน้อยน่ารัก ขอรูปอีกที
That's right.
โอเค
You and me know what's what.
น่ารักมากเจ้าหมาน้อย โอ้โหเราได้รูปหมาสุดยอดมากเลยครับทุกคนเกมนี้มันดีที่สุดก็คือการลูบหมาเราลูบหมาได้นะครับผมคือเกมที่ดีที่สุด Watch Dogs Watch Dogs ก็ต้องลูบหมาได้ใช่ไหมล่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย โอเคมันสนุกจริงๆนะครับโอ้โหเต้นท่ามกลางดวงจันทร์ กับหลุมระเบิดตรงนี้เป็นอะไรที่โคตรจะเท่นะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See ya เตี้ยวเตี้ยวเอ้ยเอ้ย เอ้ย